สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีต้อม เอฟ ซี ต้อมน้อยพี่น้องสุภทุกคนนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับ อากาศเที่ยงๆพี่น้องนะครับสั่งไอ้กุ้งกับเพื่อนสาวนะครับผมพี่น้องมาสามกิโลนะครับ เก๋กุ้งนะครับเอามาส่งนะครับ เมื่อกี้เขาพี่น้องน้ำกันแซ่บๆนะครับ สั่งมาหลายอยู่พี่น้องนะครับ ได้หกกล่อง นะครับ มากิน เป็ดไทย หมูยอไทยนะครับมื้อนี้ก็ ไอพี่หมูหันแล้วก็เสียปุก นะผมเพิ่นมา เบิ่งฟาร์มงัวนะครับผมมาคุยพูดคุยกันนะครับ กับเพิ่งกลับไปผมก็ไปถ่ายคลิปนะครับผมกับพี่หมูหันไทยกับไลฟ์สด นี่ด้วยเมื่อกี้นี้ครับ หิวเขาไปน้อง อืมอร่อย น้ำจิ้ม แซ่บมากรสเด็ด เพื่อนเก๋มันเฮ็ดนะครับพี่น้อง เฮ็ดกุ้งขาย กุ้งสดขาย นะครับ เฮ็ดเรื่อง นะครับผมพี่น้อง เขตลง เพื่อนก็เฮ็ดขายส่งขายพี่น้องเผาขายก็มีนะครับย่างขาย กุ้งแช่ก็มีเป็นกุ้งสดนะครับพี่น้อง กุ้งบินตำ ได้เอากินมาย่าย เพิ่นไปขายแจวไอ้เพิ่นไปขายไข่อยู่ครับพี่น้อง ไปขายไข่อ่ะ คุณแม่ขายไข่ เพิ่นมาซื้อไข่นะครับพี่น้อง อืม น้องกี้กับว่าอยู่ เราเรียน นี่ลุยไปบ้านแพ้วนะครับ ไปทำงาน มันถือไปกินน้ำอยู่เมื่อกี้นี่สองสามกล่องบ่นี่ลุยเมื่อกี้นี่ เป็นเป็น ทอด ส้มปลาพี่น้อง แม่ทอดบ้างเมื่อกี้นี่ อืม ครับ มันก็จะเสียงดังนิดนึงพี่น้อง เพราะว่าสร้างเพิ่นเฮ็ดอันเนาะ สร้างเพิ่นไอ้เฮ็ดบ้านพี่น้อง โอ้ผมบินต่ำไหม
อันนี้ต้มแล้วเด้อ ของหนูมันเป็นสะดวก ไข่ อ่า
เก้าเก้า
บ่บ่เดี๋ยว
อืม
อันเฮ็ดไข่เค็มสามสามอันถึงขวด
นั่นแหละมันจั่งเก็บได้โดน
เอ้ยเอ็น
เก็บได้
ลุยมาคือเขาอยู่
เป็นยังไง
ใครคือเหมือนบอก
แม่ ไม่ยังอยู่ ไม่ขอ คุณปู คุณปูกลับบ้านพี่น้องคุณปูก็กลับบ้าน ไปเฮ็ดเรื่องไอ้ เพิ่นสิไปย้ายตู้ย้ายเตียงหยังออกนะครับจากนั้นนะครับ แล้วก็เบิ่งให้เบิ่งหน้าเพิ่นเล่าล่ะพี่น้องสิเฮ็ดทางเขาหน้าเฮ็ดเถียง นะครับ คุณปูกลับบ้าน เราทำมาคุณปูอีกนะครับ มากินแม่แม่ ไม่ให้รูปแน่นี่ห่วยไม่ให้กินแม่นี่ คนดังมาไป หัวให้ยัง
ไปไปยัง
เฮ็ดส้มปลาแล้วมากินไป
นั่งไป
ข้างเถอะโอเค
โอ้เป็นกุ้งเผาแต่หนึ่งบ่
น้ำ มาอยู่หลาดหลาดหลาดอีหยังวะ
อ๋อวานสิอันลาดวานมันกุ้งแซ่เนาะ
อืมกุ้งแป้ว กุ้งยางกุ้งเผาเนี่ยกุ้งเผากุ้งแช่เขาอยู่เอาไปแล้ว
สวัสดีค่ะมาเด้อกินข้าวเด้อ
มากิน เอา
แมงวันโพดโพ
ดึงมันหน่อย
แก้วเอาอย่าเอาไปคุณแก้วสิเอาอยู่เด้อแมงวันติดใจ ไม่ไป
สองอย่างมันอยู่ในเปลือกมันอยู่อยากกินก่อน
เอาไว้ในฝาสิ อืม
โอ้จะเมียนจะเมียนอะไร
ไปเออ แบบนี้
อหย่างเหรออหย่างใหญ่
ข้าวต้ม ข้าวต้มยวนระวังสินะน่าเอาฝากแม่
โอ้ไอ้มือนะ มือเศร้านี่จะบ้าน
อะไรกิน เอออัน
บ้านหมูย่อยนะ
วันหมูยอ
ว่าแล้วมันเป็นอัน
แล้วเอาฝากมื้อนั้นมื้อแม่ไปซื้อหมู
มันเป็นใส่หมูข้างในมันใส่ใส่ยัง
ใส่เข้ม
เออเอาหมูยัดใส่น้ำหน่อยมาขึ้นมา
ใส่เข้มใส่หวานก็มี
โอ้จริง
รู้ละไข่ละ โอ้คืองามเลยน้องยุ่ง
ลำเทียน มาพี่น้องมากินของกันแซ่บๆนะครับ สุภูสุคนเด้อ มันมีคอมเมนต์เนาะถ่ายคลิปบ่คือไลฟ์สดมันบ่สามารถตอบได้ยังไงพี่น้องคือกินข้าวนี่ล่ะ บ่คุยกันเมาโนหัวมวนไป ดีกว่าบ่มีคลิปลงนะครับกินข้าว
งามอะไร
เอาใหญ่ แกะให้กัน แกะยาก ขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องเด้อนะครับผมเป็นยังไงเนี่ยไลฟ์สดเมื่อคืนนี้นะครับ มวนบอนะครับ รถเห็นบอพี่น้องรถ ใส่งานจริงในสบายพี่น้องทำ ใส่ไลฟ์สดเมื่อคืนนี้นะครับ ทำได้ทุกอย่างนะผม สุดยอดอีหลีเคยไง
ตั้งน้ำมัน อืม
กิน
แซ่บอยู่
มันสดเยอะ
กุ้งไข่ มีไข่พร้อม มีหัวมันนะแซ่บ
มันมันเขาเอิ้นมันมัน
บ่
ไข่มันยังไงไข่มันอยู่นอกนอกกล่องปะ นี่เอิ้นไข่มันอืมไข่มันข้างนอกเลย
โอ้
นี่ไข่มัน
อิหยังมันอยู่ว่า
หัวมันมันมันกุ้ง
เก๋บ่เห็น
แม่น
น้ำจิ้มมันเฮ็ดแซ่บอยู่จ้ะ
แม่น เฮ็ดเองมันเอากุ้งสดมาขาย อันไม่ใช่มันนะ เห็ดบัวกุ้ง
โอ้เฮ็ดบ่บ่
แม่นเห็ดบัว ใช้ออกซิเจนนะเขาสั่งเขาขาย
อืม
สดๆกับขายขาย น้องกี่ไปใส่ว่าอื่นเขา
มันกินอยู่เด่น
จะเล่นกับหมูไปใส่พวกนี้ ย่างอยู่กล่อง กล่องก็ย่างอยู่
คือกันบ่
คือกันเบิดแบบนี้แหละแบบสุกเบิด
เจ้ากินดีกว่าบานเห็นเขาเจ้าข้าวอยู่
อืมกินสุก
เห็นเขาข้าว มันบ่เป็นตากินจ้ะนี่วะ กุ้งแช่น้ำตาลล่ะเขาว่า
อืม กินสุกเบิด
ยังไปกินอันเนื้อย่าง ต้องลวก
กินสุกปลอดภัยอย่างไร
อืม
ไม่ตำหงมาตำทำไมข้าวหิวข้าว
มันก็กินแซ่บกว่า
ไทยอัน อืม อืม
อันละยังบาท
โลละละร้อยหกสิบบ่
บ่เขาขายซ้ำนี่
โอ้โห
เขาเฮ็ดขายเห็นไหม
โอ้โหมันสั่งมา
อยู่บ่สั่งมา
แม่น มันเขามาเข้าคุยคุยตลาดแล้วเอาของมาขายมัน
แล้วไปเฮ็ดงานหม้องเก่าบ่
แม่น เฮ็ดงานอยู่พุ่นล่ะ
เมียเลี้ยงลูกติ เอาก็ยังว่าแม่ออกงานแล้วเด้
ไป
แม่คือบ่เอาลูก
ไปอยู่เรือนนั่นแหละโอ้ยลูกสามคนผมสี่คนผม
หลานบ่
ลูกหลานอัน ลูกไอ้บีอีกกันเดีย ลูกบีบีอีกหลายคน
เอาที่เมียจะ
นี่ดิ
มันอิหยัง
อาบน้ำเหรอ
อืมมากูเลาะ บ่กินบ่เจ้าเขาไง
มึงเขาบอก
แมงเหลา
ยังอะส้มปลา
ทอดมันถึงบ่แซ่บสมมันต้มโพด ปิ้งแซ่บอยู่
ห่อใบตอง
อืมห่อลองกล้วยบานเอาไปปิ้ง ดังไฟอยู่มื้อเช้าหลายอย่างเฮ็ดจักเฮ็ดอิหยังแหน่
ส้มส้มตอนส้มปลา มาให้ได้
ไปซื้อปลาแดก เฮียน้องหอย
อืม
บางเขาจะเอาฝาก
ไอ้พี่บอกเขาแบบ
บ่เพิ่นอั่นแม่ซื้อปลาแดกนำเพิ่นบักหลายนะ
อืม
เพิ่นก็เลยว่าเอ้า
คือปลาแดก
ส้มฝากเพิ่นแหน่ ฝากให้ซิม
ไอ้อร่อยซิมหอดน้ำเจ้าซื้อก็คือก็อืม
อืมรอให้ซิม อันเที่ยเพิ่นอยากเอาไปขายว่าซั่นแล้วว่า
เห็นบ่
มานาไปซื้อเอาบัง
นั่นเห็นบ่ ติดใจไปซื้อของเขาเจ้าบัด
อืมแซ่บเนาะ
มันแซ่บอีหลี
อืม
กินกินอัน ดิบก็แซ่บมันเป็นโป๊แข็งๆ ปลาอันสมปลาตอนสมปลาหน่อย
แม่บ่กล้ากินดิบแม่บ่เคยกินดิบ
ที่
แต่ว่ากินดิบมันก็แซ่บกว่าปิ้งอ้อทอด
แบบแซ่บคนละแบบ
อืม
แซ่บคนละแบบ หมกกับหอมมันหอมมาตอง
แต่ว่าเราเอาไปตองกล้วยปิ้งมันแซ่บมันหอมดี
ข้าวโพดด้วยเนาะ
บ่เนี่ยมันติดเลย
อืม
เนี่ยมันติดตายอยู่
มันมักมันต่างมักดอกแม่งอ่ะวันก็ของตะเลียน ไม่ค่อยกินเฮียคนก็กินได้ไข่มันในบางคน
อืม
นี่ละคนก็กินได้ไข่มัน ไม่กินไม่เพีย กินรดนั่งหลายกองอยู่ ตรงนี้เดี๋ยวไปกันเบิด บุกอ้วนมาเสียปะ เรียนบ่
แม็กอยู่ในเฮือน
มันกินเขา
แม็ก
อ้วน มันตื่นบ่
ตื่นแล้วนอนเล่นโทรศัพท์ แม่สิบ่ออกรถเด้ออื่น
เขาจองไว้ตรงวันก่อนเด้
อืม
นั่นหูหรอบ่
จักบ่จัก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันฟังเด้เจ้าจะไปบ่นฟังเด้
บ่บ่ได้เว้า
เขาเสื้อไผเสื้อ
แต่ว่าอั่นสมมุติว่าแม่ออกรถให้มึงนี่ อั่น
เสื้อไผลูกเขา
ส่งงวดเดือนจักบาทแล้วล่ะ ส่งงวดเดือนละสามพัน อยู่ในเรือนแม่ว่า เอ้า ก็เฮ็ดแจ่วกับอั่นหดดอกไม้นั่นเด้ว่าซั้น
อืม
เฮ็ดแจ่วกับหดดอกไม้นั่นเด้มันว่า
เขาเสื้อไผลูกเขาไอ้ว่าบอกมัน ถ่ายคลิปเหมือนมาแต่งานงานอีปอนแล้ว ไปจองไปจองไว้
อืม
มันยินนะบ่ โอ้ยแซ่บ
เขาเจ้ามาถามขายให้บ่
เนี่ย
นาเขาเจ้า เขาสิขายอยู่แล้วบ่เท่านั้นเนาะ
แน่นตัว
<coughs> เขาเจ้า
นี่ทำไกลโดยทั้งเสือทั้งเสือเนาะ
มาถามขายสิ บ่มาถามขายมันสิรู้เนาะ
บ่หูบ่หูจักเด้
<coughs> มาไล่มัน
บ่หูจักได้ว่าซื้อ ยีว่าพังบ่
อืม
บ่หูจักเด้
สิบสามไร่ละสองแสนห้าเนี่ย
สิบสามอะไร
เออสิบสามไร่
สองแสนห้า
ไร่ละสองแสนห้า
ล้านสามล้าน
สามล้านกว่า
กว่า
สามล้านสอง <coughs> เฮ็ดให้เบิ่ง ออนซอนเนาะแจ่ว ซื้อดินไว้
โอเคครับพี่น้องนะครับ ครับคลิปนี้ผมยังหลายพี่น้องกินข้าว คุยกันน้องหัวมวน ดีก็ไม่บ่ไม่คลิปลงพี่น้องนะครับ เมื่อกี้กับเพิ่นมีแขกนะครับผมมีแขกจากไอ้ ไอ้พี่หมูหันนะผมแม่เมียเพิ่นเป็น เอฟ ซี น้องเพิ่นมาถ่ายไอ้คลิปเกี่ยวกับงัวให้นะครับ ผมเพิ่นก็เบิ่งประจำแฟนเพิ่นเบิ่งประจำ ผมก็ติดตามไอ้เราประจำเหมือนกันเพิ่นเป็นตำรวจพี่น้องเป็นตำรวจเพิ่นเป็นอันข้าราชการ
หมูหันบ่
แม่นเป็นตำรวจเด้อ
อืม
เพิ่นมาเป็นเพิ่นว่าไปเปิดอันให้เสียบเสียบปุ๊กอยู่นี่ตลาดตลาดงัวใหม่อยู่อัน ห้วยไสแบกนี่
อืม
เพิ่นเปิดเปิดอัน ตลาดใหม่เพิ่นมาถ่ายให้ เพิ่นเลยไปเล่นนำไอ้คนมันคนมันมากับกับกับเราเนาะ
พวกขี่รถ
อัน แม่นไอ้ ผู้หน้าตาดีๆนะเจ้าของฟาร์มที่ผมไปซื้องัวเล่านะ
อืมผู้เสียแรงๆบ่
สามเอเลียน เนี่ยผู้ขี่รถอันนี้ลุยไปนะแม่
อ๋อผู้ขี่รถ
แม่นก็เป็นเจ้าของฟาร์มไอ้อยู่นี่เรื่องนี้
ผู้เสียแรงบ่
แม่นของเขาไปเอางัวน้ำน้ำ
ลูกน้องบ่
แม่นมากเราแหละแล้วเป็นหมอเฮือน
อืม
เป็นหมอผสมงัวเทียนใหม่ โอเคพี่น้องนะครับรับคลิปนี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ต้อมน้อยร้อยล้านด้วยพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณ และสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ